สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีตอนสายๆนะคะ ก็นี่ก็ปั่นจักรยานมาก็มาเจอนี่ค่ะเพื่อน แบล็คเบอร์รี่ นี่ มันดกมากเลย แล้วลูกก็โตด้วย โอ้ยไม่ได้เอาอะไรมาเลยเนี่ย ไม่มีถุงนะคะ เดี๋ยวจะเก็บให้ดูแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยววันหน้าจะพามา เก็บ ใส่กล่องแช่แข็งไว้นะคะ นี่อุ้ย เยอะมาก สวยงามมากค่ะเพื่อนดูนี่ ดูนะคะ นี่งาม ดกดก อยู่ข้างทาง นี่พวกนี้ดกมาก แต่มันอยู่ต่ำนะคะ ไม่เอา เราจะเก็บแต่ลูกสูงๆนะคะ นี่เห็นไหม มันดำ หัวอีก เห็นไหมเนี่ย โอ้โห นี่ เอาอย่าเกาะ ดูลูกนี้ ลูกนี้ อันนี้ไม่ใช่เลือดนะคะเพื่อนๆ เป็นลูกแบล็คเบอร์รี่ที่เขาแตกใส่มือนะคะ เดี๋ยวชิมก่อนหวานหวานไหม อืม หวาน หวานอร่อย เดี๋ยวต้องไปเอากล่องมาแล้วค่ะเพื่อน ขากลับ ขากลับต้องพกกล่องนะคะ อืม อร่อย เอา แบล็คเบอร์รี่นี่เป็นยาระบายอย่างดีเลยนะคะสำหรับป้า คือลูกเดียวนี่ใช่เลยอะ แต่ก็ชอบกิน อืม เยอะมากตรงนี้ เห็นไหมเห็นไหม อยู่พวงนี้นะคะ ดกจริงๆ เห็นไหมคะเพื่อน อู้อลังการ อยู่พวงนี้ แล้วก็ข้างบน มากมาย นี่นะคะ แบล็คเบอร์รี่ แบล็คเบอร์รี่ ลูกนี้ตู้ลูกโตมากเลย เห็นไหมสวยไหม พวงนี้เพื่อนๆ เก็บไม่ได้นะคะ ไม่มีกล่องอ้อย นี่นะคะเพื่อนๆดู ความเยอะแยะมากมายข้างทางด้วย ถามว่าอายไหม อายนะคะ แต่ว่าไม่มีใครรู้จักเรา ก็ไม่เป็นไร สวัสดีค่ะเพื่อนๆมานะคะนี่ แบล็คเบอร์รี่ป้าเก็บมาเมื่อกี้นะคะ นี่นะคะเห็นไหม ใส่พริกเกลือ เก็บแบล็คเบอร์รี่มากินกับพริกเกลือนะคะเพื่อน คน วันนี้ป้าออกมาปั่นจักรยานนะคะเพื่อนก็เลย ได้เก็บผลไม้ข้างทางมากิน อืม เห็นไหม มันก็ไม่ค่อยเปรี้ยวแล้วค่ะเพื่อนมันหวานแล้วเนาะ แต่ก็ยังมีรสชาติอมเปรี้ยวอมหวานอยู่ อืม กินกันเลย เปรี้ยวปาก อืม อร่อย แบบเสียงดัง แบล็คเบอร์รี่เนี่ยเป็นยาระบายอย่างดีนะคะเพื่อน สำหรับป้านะ แต่กับคนอื่นไม่รู้นะ แต่ป้า กินลูกเดียว ระบายอย่างดีเลย กินเยอะๆแบบนี้เสี่ยง แต่ก็ ขอลอง หวานเปรี้ยวๆ คล้ายๆลูกหม่อนเลย มันเบอรี่ มันเบอรี่ อืม อร่อย บรรยากาศมันใช่ แต่ว่าเสียดาย ที่ไม่ได้ทำพริกเกลือไปกินใต้ต้นนะคะเพื่อน มันจะมีทั้งพันธุ์เล็กพันธุ์ใหญ่นะคะ บาง บางต้นมันก็จะเปรี้ยว บางต้นก็จะออกขมๆ แต่บางต้นก็หวานนะคะ กินแล้ว ถ้ากินหมดนี่ อยู่ต่อไม่ได้นะคะเพื่อนต้องกลับบ้าน เสี่ยง เสี่ยงมากที่จะกิน แต่ก็ชอบ อร่อยอ่ะ อืม ถ้าเก็บลูกสีประมาณนี้ เนี่ย เก็บลูกสีประมาณนี้จะเปรี้ยวนะคะ เปรี้ยวมาก แต่ถ้าเก็บลูกที่ดำแล้วอ่ะ มันจะ หวานอมเปรี้ยวเนาะ อืม อืม นี่นะคะ ป้าเก็บมาแล้วก็จะใส่น้ำไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็จะเป็น มันก็จะออก น้ำรสแบล็คเบอร์รี่นะคะ ต่อ อร่อย หยุดไม่ได้ อืม ไม่ไหว เริ่ม เริ่มแสบท้องแล้วเพื่อน คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะเพื่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย